เอ้า
มันปิดครั้งเดียวมันไม่ได้นะเว้ยพี่มันเปิดมันเปิดใหม่ตลอดผมก็ผมก็ปิดใหม่ตอนเข้าเกม
เอ้า เหี้ย ไม่บอกไอ้สัตว์
พี่ก็ปิดตอนนี้ก็ได้เนี่ยเอาจริง กด setting ขึ้นมาแล้วพี่ก็กดเกมเหมือนเดิมอะแล้วพี่ก็กดปิด Xbox Game Bar มันชื่อยาส
เหี้ยละกู โอ้ไอสัตว์เรียบร้อย
มันอยู่ไหน ตัวอะไรอะ
เดเลด โอ้ยวิ่งเร็วจังวะวิ่งเร็วชิบหายไอ้เหี้ยวิ่งเร็วเกินมึงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงรอบหากูเนี่ยไม่ค่อยจะดีแล้วเลยเพื่อน
แล้วเสียงหัวใจแม่งอยู่ตรงกู รู้สึกแปลกๆนะ
โอ้โห
ล้มตรงหน้ากูไอ้
เหี้ยวิ่งเร็ว
เออลมหน้ากูด้วย
เหี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะแขวนมันอะ
ล้มดิ เหี้ย โอ้บัก
โอ้ไกลมาก
โคตรเดี่ยวเลย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโปโปไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์โดนแล้วเออไม่มีไม่มีตัวไหนวิ่งไวขนาดนั้นไอ้สัตว์ไวไป
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตร โง่เหรอ
ไอ้แค่เดียว
เรียบร้อยแล้วพวกกูโดนแล้ว
เฮ้ยแม่งวิ่งไวจัด
เฮ้ยไปแล้ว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 
เอาเดี๋ยว
แม่งแม่งไวจัด
ไม่มีใครไปช่วยตัวหรอไอ้แทนเหรอ
ไม่ไม่แทนไอ้แทนไปช่วยแล้วพี่มึงเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนดูโอเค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 
มาแล้ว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 นี่ เชี่ยไอ้เหี้ยโปกูวิ่งเร็วๆสัตว์
โอเคโอเค โอเค โอเคโอเคไวไปเปล่าโอเค
เดี๋ยว
โอเค
เหี้ย
โอเค
มันจะมันจะมันกัดกูเลยเหี้ย
โอเค
พอมเลย พอมเราอีกเหี้ย
มึงมึงมึงก็ฮิวมันก่อนไอ้เหี้ยสองคนมึง
โอ้โหมันโปรจริงไหมเนี่ย
เด็กนี่เหี้ยแต่มองไม่เห็น ตามไม่ค่อยดี
เฮีย ไอ้สัตว์โคตรโคตรไวอ่ะ
แต่วิ่งไวเหี้ยไวเหี้ยเลยเว้ย
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออเข้ามาเอ้า
โดด
เรื่องผักป้อม
ย่ำกระหม่อม ไหนไหนไวจริงปะ
โอ้โห
ไวจริงปะเอ้ยปกติปกติปกติน่าจะ add-on น่าจะ
มึง มึงมาต้มกูดิ
add-on น่าจะ add-on เอาปกติปกติไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรอุ้ยแต่ไวเกินแต่ไวเกินวู้ไม่ดีควายไม่ดีควายเฮียโง่
ดีเหี้ยมาดิ
เฮียโง่กูนึกว่าโปรไอ้เฮียตอนแรกนึกว่าโปรตอนแรกนึกว่าโปรแต่ตอนนี้ไม่ใช่โปรทำไมใช่โปรก็เสร็จกูก็แค่นั้นแหละไอ้ควายมันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก
เรื่องอะไร
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ป้อมกูไอ้สัตว์
เฮีย
มึงอยู่ไหน
ไม่ไม่มันไปมันไปมันไปมัน
อยู่ไหน
บ้านเล็กบ้านเล็กไอ้สัตว์แต่ตอนแรกกูตกใจเลยวิ่งไวชิบ
ไปมัน พี่นายผมบล็อกพี่นายผมบล็อกไปพี่วิ่งไปขวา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 เรื่อยๆขวาเรื่อยๆขวาเรื่อยๆเอาเฮ้ยมาไล่ต่อมาไล่ต่อพี่วิ่งไปวิ่งไปพี่วิ่งไปพี่วิ่งไปอย่าหยุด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 ผมกดลงมาเอง
บ้านเล็ก เดี๋ยวกูปั่นโคตรเร็วตอนเนี้ย
เชี่ยโง่ไอ้สัตว์ ผมไม่บล็อกแล้วนะมันไล่ผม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  หายพี่หายหายหาย
กูไม่มีเกาะ
อ๋อไม่หายอยู่กู
เฮ้ยกูไปเครื่องเสร็จ
มาดิควายมาดิมาดิมาดิ มาดิกูเล่นได้ทั้งวันน่ะกูเล่นได้ทั้งวันน่ะ
เฮ้ยไอ้แทนอยู่ไหน
โดดเลย
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่เพื่อนอยู่กูซ่อมเพื่อนอยู่อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
กูจุกกลางกูจุกกลางกูจุกอยู่ตรงกลางจุกอยู่ตรงกลางไม่โดนมาดิดูว่า
มาเลยว่ากูทำมาเยอะ เฮ้ยไอ้แทนแทนแทนหลัง
เฮ้ยแล้วมึงก็ซ่อมกูดิไอ้
ปอ
แทนหลัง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 
เหี้ย
แทน
เอ้า
โว้ยเฮ้ย
ไอตัวพอดีเลยโง่
เอ้ากูซ่อมแล้วนะ
วายจะเล่นสูตรกูจะเล่นสูตรกูมึงคิดว่ากูเล่นมานานไหมก็เล่นมานานอยู่ก็เล่นมานานอยู่ก็จูกไปดิก็จูกไปดิได้ทั้งวันน่ะได้ทั้งวันน่ะ
ตัวตัวตัว ตัวตัวโง่นะบอกก่อน
โอเค
โอเค
คือมัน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 เดินนำกูเว้ยมันคิดว่ากูจะขึ้นไปข้างบนเว้ย แล้วกูเดินลงมาล่างไอ้เหี้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูหายนี่ให้แล้วกัน
เอ้ยไม้กลางเล่นไปหมดแล้วนุ้ย
เออช่างแม่งเหอะ
ซ่อมก่อนเลยเหี้ยกูซ่อมก่อน
เอ้ยต้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาพลัง
หากูไม่เจอหากูไม่เจอ
นางฟ้าว่างเปล่าให้
หากูไม่เจอพี่หากูไม่เจอ เชี่ยโคตรตึง
กูหาพลัง
เชี่ยตกไอ้แต่แต่ช็อตแต่ช็อตแรกตกใจจริงไอ้เชี่ยแม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ
กูหาพลังความว่างเปล่าให้
วิ่งไวจริงไอ้เหี้ยกูตกใจนึกว่าโปร
ตกใจอ่ะกูตกใจเลยไอ้เชี่ยนึกว่าโปรจริง
เอ้าเหี้ยอะไรมาวะ
เอ๊ะ
ตัวที่สองเอ้ยกูกูส่งพลังความว่างเปล่าไปแล้วไปเก็บมาดาวนะเพิ่มความเร็วกับ ได้ไอ้บอลไทม์
ไอ้เหี้ย
ไล่เก็บเลยมีตัว
เออมันมันพังเครื่องมันพังเครื่องมันพังเครื่อง วิ่งฉีกออกมาละมันมันอยู่
พังเครื่องเฮียอะไร พังเครื่องเฮียอะไรกูไม่ให้พังกูซ่อมต่อ
เฮ้ยเหี้ยตุนซ่อมต่อเครื่องเดิมเหรอ
มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
กูซ่อมต่อ กูฝืนกูฝืนกูฝืน แอบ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 พี่นายแอบไว้พี่
เอาไงวะฮีโร่ไหมตุน
เอ้ยมาเครื่องไหนเอ้ยมันไปประตูมันไปประตูมันไปประตู
มากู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 
ไอ้แทนไปประตูนู้นไอ้แทนไปประตูนู้นประตูซ้ายประตูซ้าย
ไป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 
กูรอกูรอช่วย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  พี่นายไม่ต้องช่วยนะพี่ฉีกฉีกไปฉีกไป
กูอยากจะบอกว่า
ผมบล็อกผมบล็อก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  กดช่วยเลยพี่กดช่วยเลยผมบล็อกผมบล็อกผมบล็อก
ประตูไหนวะ
ผมบล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่พี่นายวิ่งไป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 บล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่มาดีมาดีมา
หน้ากูเหรอ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กูหาหน้าต่างโดดอะ
ดีมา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 ดีพี่โดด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 เอาไม่ไล่ดีกว่าเปลี่ยนไปเลยพี่ขวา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 มาขวามาขวา
เปิดอยู่เปิดอยู่ เก้าเก้าปึ๊บเต็ม
โอ้โหล้ม
เอาไง
อืมไปเลย
เอาไงอะช่วยไหม ช่วยไหม
เอาไงอะ
อย่าเพิ่ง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 ช่วยไหมมันไม่มันไม่มีโนวันอะช่วยปะ
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรอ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 ถ้ามันแขวน
อยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะ
รอด่วน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
เอ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ไอ้ไอ้ไอ้แทนไอ้แทนไปเปิดตู้อีกทาง
อย่าไปรับฟรีอย่าไปรับฟรีห้ามห้ามรับตีฟรีนะเว้ย เอ้ยเดี๋ยวกูรอให้
ไหนวะ
ไอ้แทนไป ไปเปิดประตูทาง
เอ้ยมันหายเว้ยมันหายเว้ยมันหายเว้ย
ซ้าย
ไม่ไหนไม่ไหน
เอ้ยแอบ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 ไว้กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูช่วยนะกูช่วยนะ
ขึ้นไปแล้ว
แมวแมว
เออ
ช่วยเลย
ไม่ติดแมวไม่ติด
เออมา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 บล็อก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 
แมวติดแมวติดแล้ว
บล็อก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 ยืนบล็อกกันเลย
กูโดนกูโดน
แล้วเพื่อนวิ่งไปทางไหน
มาไล่เพื่อนปะ
บล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อนเร็ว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 บล็อกเพื่อน
แล้วเพื่อนไปทางไหน
กูบล็อกอยู่กูบล็อกอยู่ไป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 วิ่ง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 บล็อกอยู่กูบล็อกอยู่กูดันกูดันกู
แล้วเพื่อนไปไหน
body block body block ไปบล็อกไปบล็อกบล็อกบล็อก ไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนไปไหนอะ
สู้โอ้โหไปเลยวิ่งเลยมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลยเดี๋ยวนี้
เอ้า ไปเลยวิ่งเลย
มาบล็อกพี่นาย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  โอเคสวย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 เดินออกเลยแทนเดินออกเลยเดินออกเลยกูเดินบล็อกอยู่เฮียกูไม่ผิดนะคนดูกูไม่ผิดนะเฮีย
นายอยู่ไหน สวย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 
ฮิวฮิวมา
บอกแค่นี้
ไอ้เหี้ย กูก็เดินไปบล็อกกูเห็นว่าแม่งอยู่ข้างหลังกูก็เลยเดินไปบล็อกไอ้เหี้ยแม่งแม่งตีเพื่อนไว้ก่อน
คือเพื่อนโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยกูเดินบล็อกอยู่มันจะเดินเดินเข้าบ้านทำเหี้ยอะไร
อยู่บล็อกอยู่ไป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 วิ่ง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  บล็อกอยู่บล็อกอยู่ดัน
มันจะเดินเข้าบ้านทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
คือเพื่อน
ไม้ข้างหน้าก็มีมันจะเดินเข้าบ้านทำไม
นั่นเราไว้คำถามกูเว้ย